สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บพัตเตอร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณครู
ครับผมวันนี้มาพบกับทูและพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เช่นเคย
ใช่แล้วนะครับผมนะโชว์รูมเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรรถยนต์มือสองเลยก็ว่าได้นะครับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับผมเข้ามาเดินเลือกได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา
ได้ครับ หมดนะครับ นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้มีเด็ดๆมาแนะนำแน่นอน
เด็ดๆเลยนะครับ
นะครับผม
คันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo Champ เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลตัว E แต่เป็นตัวธรรมดานะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับ 4ประตูนะครับเสนอขายในราคาเพียง
ใช่แล้วเป็นตัวเตี้ย
389,000 บาทพอ
โอ้โหเท่ารถเก๋งเลยนะ
เจ้านายบอกอย่าไปขายแพง
คันนี้ปีอะไรปี 2014 นะครับเป็นหน้าแชมป์แล้วเหมือนกันเป็น
ครับผม
VN Turbo แล้วเหมือนกันนะครับผม
ใช่ ก็คือตัวนี้มัน gen สุดท้ายเหมือนกันก่อนเปลี่ยนโฉมไปรีโวนะครับก็จะเป็นสีเฉพาะปีมานั้นนะผมจำไม่ผิดเฉพาะปี
เทาไฮเปอร์
14อ่ะรายละเอียดตัวรถนะครับความสวยงามก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมทั้ง
ทั้งหมดเลยทั้งแผงอะ
เป็นขอบนะเป็นขอบมีตรงกลางพัตเตอร์มีสีเทาเล็กน้อย
389,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ผ่อนอยู่โอ้โหเพอเบิร์ 7,100 ประมาณนั้นเท่านั้น
ประมาณนั้น
นะ 72 งวดฟรีดาวนะครับเพราะว่า
นะครับ
Vigo เนี่ย Toyota ก็เป็นค่ายที่ยอดจัดได้ล้นอยู่แล้ว
ใช่รายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับไฟหน้าก็เห็นไหมสวยใสไม่มีคราบเหลืองเลยนะให้ดูเลยนะครับชัดๆจะๆเลยนะว่าเห็นไหม
พูดสเปคหน่อย ตามสไตล์วี
สวยงาม
ลองซูมเข้ามาในเนื้อสีของเขา
ครับผม
นะครับ
จะเห็นอยู่ผมว่าเห็นอยู่
เม็ดสีนี่คือแบบว่าโอ้โห
คือแบบ
ฉ่ำ
เกล็ดมุกยังอยู่
เกล็ดมุกยังอยู่แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้จอดตากแดด
ใช่ ใช่
ต
พอ้รูปไปสัมผัสได้เลย
องบอกก่อนเพราะว่าต้องบอกลูกค้าก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ย
ครับผม
กับตรงเนี้ยมันคนละส่วนกันนะ
ใช่
ตรงนี้มันจะเป็น ตัวรถตัวถังรถ
เป็น body แต่อันนี้จะเป็นชิ้นไฟเบอร์
ใช่แล้วนะครับ
แต่ feeling นะถ้าไม่เชื่อมาเข้ามาลูบด้วยกันก็ได้นะครับ
มาอย่างไงโอเค
ด้านข้างกันบ้างพัตเตอร์
ด้านข้างหน่อยนะครับครับ Hilux VN Turbo ก็เป็นเทอร์โบตัวใหม่ประหยัดน้ำมันแล้วนะครับผมเหลือ
ใช่ นะครับก็ตัวนี้เป็นแม็กนะไม่ใช่ล้อกระทะนะครับเป็นตัว E นะสวยยันแม็กอะเห็นไหม
ใช่แล้วครับ อยากรู้แล้วเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้
เดี๋ยวพาชม
พูดถึงกระจกกันบ้างกระจกด้านข้างก็มีครอบโครเมียมมาด้วยนะครับอันนี้ก็คือมาจากศูนย์เลยนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง
ใช่ ครับผมมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ
อ่ะ
ด้านหลังกันสักนิดหนึ่งพัตเตอร์
ให้ดูส่วนของอันนี้ก่อน นี่แคลรี่บอยต้องบอกเลยว่าแคลรี่บอยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระบะหลังที่ทำสีได้ค่อนข้างที่จะมาตรฐานก็มีมาให้แล้วก็อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแคลรี่บอยรุ่นใหม่ๆแล้วนะเพราะว่ามันเปิดอันนี้ได้
ครับผม ใช่ ถูกต้อง
อันนี้เปิดหน่อย
สักนิดนึงนะ สวยนะครับไม่มีรอยเลยอ่ะนะครับ
เลยนะใช้คำว่าไม่มีเลย
ไม่มี รอยเลยนะเอาหน้ามาแนบได้นะไม่เชื่อผมนะครับกระโปรงท้ายสักนิดนึงพัตเตอร์
ครับผมส่วนกระโปรงท้ายนะครับตามสไตล์ Vigo นะครับก็ไม่มีอะไรมากที่เปิดนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับไฟก็เป็นในส่วนของแชมป์แล้วนะครับมีคาดกลางแบบนี้มันมีไฟเบรกอยู่ข้างบนด้วยแต่แคลรี่บอยรุ่นนี้มันไม่ใช่แคลรี่บอยที่เป็นแอร์นะครับต้องแจ้งลูกค้าอย่างนี้นิดนึงเดี๋ยวให้คุณทูพาไปดูภายในกันนิดนึง
ใช่ครับ ภายใน ได้ครับผม
สี่ประตู
มาในส่วนของด้านหน้านะครับคอนโซลหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็น two-tone นะครับระหว่างสีดำกับสีเบจนะครับเห็นไหมเบาะนะครับคอนโซลนะครับแล้วก็ครึ่งด้านล่างจะเป็นสีเบจทั้งรวมทั้งพรมด้วยนะสวยงามนะครับ เบาะก่อนเลยนะครับไม่พูดเยอะนะครับ
เบาะไม่หุ้มใหม่แน่นอน
เบาะเป็นเบาะ
ไม่ได้หุ้มใหม่แน่นอน
เดิมๆนะครับนี่ดูตารางผ้าเห็นไหมค่อนข้างชัดเจนนะคอนโซลกลางกันต่อ
วิทยุก็เป็นแบบใหม่นะเพราะว่าเป็นตัวแชมป์แล้ว
ใช่ตัวนี้ก็จะมีตัวบลูทูธแล้วนะตัวนี้นะครับสามารถต่อบลูทูธได้
ใช่แล้วครับ
AUX USB นะครับเชื่อมต่อ Connect กับโทรศัพท์ก็ได้ความใหม่กันต่อนะในส่วนของตัวรถนะครับเห็นไหมคอนโซลใหม่มากๆนะครับดำสนิทเลยเนื้อของชิ้นวัสดุไฟเบอร์ค่อนข้างชัดเจนนะครับยังเป็นผิวที่หยาบอยู่ผิวหยาบนี่ไม่ใช่ไม่ดีนะคือผิวเดิม
ต้องหยาบนะ
ถ้าผิวที่ลื่นมันเนี่ยคุณสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าใช้งานมาเยอะไม่รู้เราคุณจะใช้ทำอะไรนะแต่ใช้งานมาเยอะแน่นอน
โดนนู่นโดนนี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะนั่งกลับหลังหรือเปล่า
<laughs> นะครับ
เออ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ไม่รู้ไปใช้งานแบบไหนกันนะอ่ะ
เออ
ตรงเคสของเครื่องเสียงบ้างตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะ นะครับชัดเจนไล่ฝ้ามีนะครับตรงนี้ใช้งานได้จริงนะเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นอะแดป
ที่ชาร์จแบตก็มีสองฝั่ง
ใช่อะแดปเตอร์มี2ช่องครับก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าจะไปจุดบุหรี่ข้างนึงหรือจะชาร์จแบตข้างนึงหรือจะยังไงก็ได้ตรงนี้เป็น two-tone นะครับมีความเป็นสีบรอนซ์เงินหน่อยๆนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังดำนะครับ
ตามสไตล์ Toyota ปีนั้นนะครับก็จะประมาณนี้แหละ
ถูกต้อง นะเลขไมล์นะครับอ่ะมา
อยากรู้แล้วเท่าไหร่มองไม่เห็น
คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 180,000บัตเตอร์
อือฮึ
ถือว่าเป็นรถที่เป็นรถใช้งานจริงๆนะแต่คุณดูสภาพสิไม่เห็นกันไปเลยนะครับอ่ะสักนิดนึงนะครับส่วนคอนโซลกลางก็จะมีเป็นหนังนะเป็นหนังหุ้มมาบางๆนะครับเป็นสีเบจมีความซับในเรื่องนิดนึงนะ
ใช่
นะครับตรงนี้ก็มาสวยใสนะครับเห็นไหมเป็นไงบ้างพัตเตอร์ด้านหลัง
ด้านหลังก็ถือว่าสบายเบาะเขาออกแบบมาแบบว่ามันนั่งแบบพอดีตัวพอดีเลยอ่ะขึ้นลงก็สะดวกเนี่ยสภาพเนี้ยก็คือไม่ได้หุ้มมาใหม่แน่นอนเผลอๆเนี่ยเขาขับนั่งแค่ข้างหน้าด้วยพูดถึง
ใช่ครับ เนี่ย
ภายในกันบ้างนะครับหลังคาอะไรอย่างเงี้ยก็
ฟาดระบบก็ชัดเจนนะสวยงาม
ตึง เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอีกทีดีกว่าคุณครู
ได้ครับผมอ่ะขอสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับพัตเตอร์สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2005 2.5 ตัว E ธรรมดานะครับปี 2014คือตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น
ใช่แล้ว
Revo เสนอขายในราคาเพียง 389,000 บาทนะครับราคานี้ขออีกทีว่าเป็นรถ4ประตูนะครับไม่ใช่รถแคป
ฝากไว้ด้วยนะครับกับรถสวยๆคันนี้นะจอดอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะครับตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนั่นเองใครมาไม่ถูก
ครับผม ครับ
search Google เลย
หรือจะโทรหาเราก็ได้พัตเตอร์ฝากเบอร์ไว้สักนิดนึงครับ
ได้เลย ฝากเบอร์นิดนึงนะครับ 0832222203 นะครับอีกที 0832222203 นะครับถ้าฟังเบอร์ไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูบนแคปชั่น
ครับผม นี่ใต้คลิปมีปักหมุดไว้อยู่
พิมพ์ว่ากฤษฎากู๊ดคาร์คุณก็จะเจอ channel ของเรานะ channel ของเราดีมากเลย
ครับ
ช่วงนี้นะครับมีอัพวิดีโอคลิปรีวิวรถใหม่ๆคือเอาง่ายๆวันละ 2-3 คลิปอะ
ใช่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่เราผลิตออกมาเนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็
พอสมควรนะ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยที่ดูพัตเตอร์แล้วก็คุณทูจนจบไลฟ์ฝากไว้ด้วย
ครับผม นะครับ
นะครับผมลาก่อนเลยดีกว่า
สำหรับวันนี้นะครับทูระบัตเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับ